ไร้ที่มา ไร้เหตุผล ไร้ปราณี The Strangers Chapter 1 อำมหิตฆ่าไม่สน
Do you hear that?
Hear what?
The silence.
การกลับมาของแฟรนไชส์ไล่เชือดสุดโหดที่เคยช็อกคนดูในปี 2008
There's someone out there.
กับการเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นนรกบนดิน ผ่านเรื่องราวของสองคู่รักที่ความสัมพันธ์กำลังอยู่ในขาลง แต่ทุกอย่างกลับเลวร้ายลงไปอีกขั้น เมื่อสามคนแปลกหน้าภายใต้หน้ากากวิปริตบุกเข้ามาในบ้าน และหวังเอาชีวิตของทั้งคู่เพียงเพราะว่า
Because you were home.
การนำเสนอที่เยือกเย็น เสียวสันหลัง ไร้การประนีประนอม ของผู้กำกับไบรอันเบอร์ติโนในวันนั้น ส่งผลให้ The Strangers กลายเป็นตำนานความสยองยุคใหม่ ที่คอหนังโหดต่างยกให้เป็นหนังไล่เชือดที่สมจริงที่สุดเรื่องหนึ่ง เมื่อภัยร้ายสามารถเกิดขึ้นที่ไหน เมื่อไหร่ก็ได้ แม้แต่ในบ้านของเราเอง เรียกเสียงหวีดกวาดรายได้ทั่วโลกกว่า 82 ล้านเหรียญจากทุนสร้างเพียง 9 ล้าน แม้จะมีภาคต่อตามออกมาในปี 2018 แต่ The Strangers Prey at Night ก็ไม่สามารถเทียบชั้นภาคต้นฉบับ และยังถูกสับละเอียดยิ่งกว่าคมมีดของเหล่าฆาตกร
Leave us alone!
But we've just started.
แต่แล้วในปี 2022 ลอยลี โปรดิวเซอร์มือทองผู้อยู่เบื้องหลังหนังสยองขวัญแห่งยุคอย่าง The Ring It ทั้งสองภาค และไม่นานมานี้กับ Barbarian วางแผนปลุกชีพแฟรนไชส์ที่เขาเคยร่วมสร้างเมื่อปี 2008 ให้กลับมาปั่นประสาทอีกครั้ง พร้อมได้ตัวผู้สร้างต้นฉบับไบรอันเบอร์ติโนมาร่วมวางแผนสร้างเรื่องราวใหม่ เมื่อคืนโหดของเหล่าคนแปลกหน้าจะไม่หยุดเพียงแค่หนึ่งคืน แต่จะมาในรูปแบบไตรภาค แบ่งเรื่องราวออกเป็น 3 บท 3 ภาค 3 คืนโหด แบ่งสัดส่วนเรื่องราวจากบทภาพยนตร์ความยาวกว่า 280 หน้า ของอลันอาร์โคเฮนและอลันฟรีดแลนด์ โดยผู้สร้างได้เสริมไว้ว่า นี่ไม่ใช่ทั้งการ reboot และรีเมคแต่เป็นการเอาหนังภาคต้นฉบับมานำเสนอใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องราวที่สดใหม่ ที่เขียนขึ้นสำหรับหนังไตรภาคชุดนี้โดยเฉพาะ
Hi.
Hi.
แม้ตัวหนังจะเต็มไปด้วยปริศนานะครับ แต่ทว่าเพื่อนๆทราบไหมว่า ต้นกำเนิดของหนัง The Strangers ได้อ้างอิงมาจากคดีสะเทือนขวัญที่เคยเกิดขึ้นจริงครับ อย่างคดีที่ชื่อว่า Kiddie Cabin Murders มันจะเป็นคดีปริศนาฆาตกรรม ซึ่งมันเริ่มต้นในเช้าวันอาทิตย์ที่ 12 เมษายน ปี 1981 ครับ เมื่อชีลาชาร์ปหนึ่งในลูกสาวของครอบครัวชาร์ปได้กลับมาที่บ้านพักของตัวเอง ซึ่งมันจะเป็นบ้านพักหมายเลข 28 ณ รีสอร์ทซอมซอกกลางป่า ที่คุณแม่เธอได้พาเธอและน้องๆมาเช่าอยู่ เพราะว่าที่เนี่ยมันค่อนข้างจะถูกครับ แต่ทว่าในเช้าวันนั้นตอนที่เธอเปิดประตูเข้าบ้านไป ภาพที่เธอกำลังจะได้เจอ มันจะกลายเป็นภาพติดตา ตามหลอกหลอนเธอไปจนวันสุดท้ายของชีวิตเลยแหละครับ เพราะว่าภาพที่เธอเห็นนั้นเนี่ยมันคือศพของทั้งคุณแม่เธอ พี่น้องเธอ รวมไปถึงเพื่อนของน้องชายเธอที่มาพักมานอนบ้านหลังนี้ โดยสภาพศพแต่ละคนเต็มไปด้วยความโหดร้าย จากบ้านที่เต็มไปด้วยไออุ่นกลับกลายเป็นฉากนองเลือด ศพแต่ละศพที่เธอเข้าไปเจอ อยู่ในสภาพที่ถูกทุบตี ถูกฟันแทงอย่างโหดเหี้ยม ถึงขั้นที่มีดที่คาดการว่าคนร้ายใช้ก่อเหตุ ได้ถูกแทงไปไม่รู้กี่ครั้ง จนมีดเกิดการบิ่นเลยทีเดียว และที่มันโหดร้ายไปมากกว่านั้น นั่นก็คือ เลือด คราบเลือดที่กระเซ็นไปทั่วทุกหนทุกแห่งในบ้าน เท่านั้นยังไม่พอ เธอยังเพิ่งรู้ว่าน้องสาวคนเล็กของเธอวัย 12 ปี ได้หายตัวอย่างไร้ร่องรอยไปด้วย คดีนี้ตอนเกิดเหตุตำรวจไม่สามารถจะตามหาคนร้ายใดๆได้ จนกระทั่งเวลาได้ผ่านไป 3 ปี ได้มีสายปริศนาสายหนึ่งโทรไปแจ้งกับตำรวจ ว่าเขาไปพบเจอกะโหลกศีรษะของมนุษย์ เป็นมนุษย์เพศหญิงถูกทิ้งไว้ในป่า 80 กิโลเมตร ห่างจากบ้านที่เคยเกิดเหตุโศกนาฏกรรม และเมื่อตำรวจไปตรวจสอบพบว่ากะโหลกนั้นมันเป็นกะโหลกของลูกสาวคนเล็กวัย 12 ปี ที่ถูกลักพาตัวไปในวันเกิดเหตุคืนสังหาร และเชื่อไหมล่ะครับว่า แม้เวลาจะผ่านมาล่วงเลยกว่า 30 ปี แต่คดี Kitty Cabin Murders นี้ยังเป็นคดีที่ unsolved ปิดคดีไม่ได้ cold case ไขปริศนาไม่ได้ ไม่ถูกคลี่คลายจนถึงปัจจุบันนี้ ไม่รู้ว่าคนร้ายมีเหตุจูงใจอะไรทำไมพรากชีวิตคนได้อย่างสยดสยองเพียงนี้ และใครกันแน่ที่เป็นฆาตกร
The Stranger Chapter 1 ว่าด้วยเรื่องราวของมายาและไรอัน คู่รักที่กำลัง road trip สุขสันต์และตัดสินใจหาบ้านพักตากอากาศ ผ่านแอป Airbnb ในเมืองเปลี่ยวอันห่างไกล แต่แล้วท่ามกลางความสุข ความขวัญผวา กลับมาเคาะประตูถึงหน้าบ้าน
Is Tamara here?
No.
I think you have the wrong home. That was weird.
สองคู่รักต้องเอาตัวรอด จากบททดสอบชีวิตคู่แสนทรหด วิ่งหนีตายจากสามคนแปลกหน้า ที่พร้อมฆ่าอย่างไม่มีเหตุผล ผลงานคืนฟอร์มระทึกของเรนนี่ฮาริน ผู้กำกับรุ่นเก่า เจ้าของความมันจากหนังคนอื่นเต็มพิกัด Die Hard 2 Die Harder และหนังโคตรหลามมฤตยูใต้มหาสมุทร Deep Blue Sea ตอบรับโจทย์สุดหินในการถ่ายทำหนังสามภาครวดในทีเดียว ภายในเวลาเพียง 52 วัน ประสบการณ์ออกกองที่เข้มข้นไม่แพ้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนัง โดยเลนนี่ได้เสริมว่า ไตรภาคนี้ไม่ได้อ้างอิงจากแค่คดีเดียว แต่เป็นการผสมผสานหลากคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจริง เรื่องราวที่สดใหม่ จะบอกเหตุผลว่าอะไรกันแน่ ที่ทำให้พวกมันไม่มีเหตุผล
The term that I like to use is replicating the experience. You owe the audience that experience of the original movie in a sense that that's what they fell in love with. You're giving them the same feeling, but in a new package.
จากคู่รักดวงกุดในตำนาน ลีฟไทเลอร์ และสกอตต์สปีดแมน สู่คู่รักไม่พักหวีดคู่ใหม่ แมดเดลีนเพจ นักแสดงสาวสุดฮอต จากซีรีส์ Riverdale เตรียมหนีตาย พร้อมกับฟอยกูเทเรส นักแสดงหนุ่มมาเท่จากซีรีส์ Teen Wolf รับบทเป็นเหยื่อรายใหม่ ของสามฆาตกรหน้ากากอำมหิต Dollface Pin-Up Girl และ Man in the Mask ในปฐมบทใหม่ คืนโหด คนแปลกหน้า The Strangers Chapter 1 อำมหิตฆ่าไม่สน บทที่ 1 16 พฤษภาคม ในโรงภาพยนตร์ เดินทางเข้าสู่จิตใจและความคิดอันมืดมิดของ3ฆาตกรโรคจิตทำความเข้าใจว่าทำไมพวกมันถึงฆ่าไม่เลือกหน้า เพราะฉะนั้นต้องดูตั้งแต่ภาคแรก
และก่อนจากกันไปนะครับ จงจำให้ขึ้นใจ ไม่ว่ายังไง อย่าตอบรับเสียงเคาะประตูในยามค่ำคืนเด็ดขาด และหากเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะรู้นะครับรายละเอียดคดีจริงนะครับ Kitty Cabin Murders ที่กลายเป็นคดีในตำนานแล้ว เพื่อนๆก็สามารถนะครับไปติดตามเรื่องราวนี้ได้ที่ช่องของตังได้เลย พิมพ์ได้เลยช่อง Tang Makkaporn ซึ่งตังนะครับก็ได้นำเรื่องราวมาเล่า มีทฤษฎีต่างๆ มาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันครับ
ถ้าคุณรักหนังสยองก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง สยองขวัญก็ใคร ที่เดียวที่จดอ JUST do it พิมพ์ Just do it ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย